สวัสดีช่อง Family Cherly วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำวิธีการทำไก่หวานนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ หนึ่ง เนื้อไก่หั่นเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็หอมซอย กระเทียมซอย คนอ ซีอิ๊วหวาน น้ำตาลทรายแดง ต้นหอมซอย ซอส แม็กกี้ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำมันหอย เดี๋ยวเราจะพริกไทย เดี๋ยวเราจะเอารากผักชีซอยตำลงไป ตำให้ละเอียด ใส่พริกไทยลงไป กระเทียมลงไปนะคะ ตำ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 ถ้าเราไม่อยากให้กระเด็นปุ๊บเราก็ใส่อุปกรณ์โปรเทคชั่นเข้าไปตำให้ละเอียดแล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วเนี่ย ตอนนี้เรามีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วอ่า ได้การ โอเคตำโอเคนี่ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวตั้งกระทะ รอสักครู่ก่อน เดี๋ยวเราใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปเลยนะคะ โอ้โห ดูหน้า ดูหน้ารับประทาน เสร็จเราก็จะใส่หอมซอยลงไปนะคะ โอ้โห กระเด็นเลยคนนี้ คุ้งเลยคนคนคน แล้วเราก็จะเอารากผักชีที่เราตำไว้ ให้มันหอมกรุ่นน่ารับประทานโอ้โห กระทะนี้คลุ้งเลย เนื้อไก่ลงไปเลยนะคะ เนื้อไก่ ผัด ผัดลงไปเรื่อยๆก่อนมานะคะกลิ่นหอมเริ่มออกมาแล้ว ง่ายๆ ใครทำอาหารไม่เป็นก็ ดูช่อง Family Cherly นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม รับรอง ทำอาหารเป็นแน่นอนชัวร์ นะไก่เราไม่ต้องทำชิ้นใหญ่นะคะทำชิ้นเล็กๆทำชิ้นเล็กโอ้มีชิ้นใหญ่ปะปลายมา โอ้ไม่เป็นไรมันมาแล้วเรา ทำไปเลย คนให้กลิ่นหอมได้อะ คือให้ รสชาติได้เลย เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปหน่อยนะคะ คือให้หวานนะคะเนี่ยเขาเรียกหวาน แล้วก็ซีอิ๊วหวานลงไป คืออันนี้แล้วแต่เราจะ น้ำมันหอย คือแล้วแต่เราจะกะนะคะเนี่ยเราไม่ต้องไปคิดว่าต้องกี่ช้อนตวงหรืออะไรเราชอบรสไหนเราทำได้น้ำตาลทรายเออปิ๊บ ขนอ ขอน้ำอุ่น เป็นกาแล้วก็คน เนี่ยสีสันเริ่มมาแล้วเนี่ยค่ะ สีสันเริ่มมาเอาน้ำลงไปค่ะน้ำต้มสุกพอเดี๋ยวเราจะเคี่ยวลงไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวเนื้อไก่ลงไปเรื่อยๆให้น้ำมันแห้งพอน้ำมันแห้งปุ๊บน้ำตาลจะเหนียว ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราใส่ขนออีกใส่ขนอลงไปนะคะ เพื่อให้รสมันมีความ ความนัวความเค็ม เค็มเค็มหวานผสมผสาน ขอผงนัวอายิ เพิ่มอายิเข้ามาเราจะอร่อยมากอายิโนะโมโตะ มันจะเพิ่มรสชาติ ให้อร่อย สักสองช้อน เคี่ยวไปเรื่อยๆ เคี่ยวไป เคี่ยวไปเรื่อยๆนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งให้ น้ำตาลเอ่อน้ำเนี่ยเหลือน้อยแล้วก็จะเหนียวเหนียวลงอีก นะคะ แล้วเราก็ค่อยมาชิมรสนี้ต้องใช้เวลาหน่อยอ่ะใส่ ซีอิ๊วดำลงไป แต่จริงๆถ้าใส่ ซอสหอยนางรมไปเนี่ยมันจะเพิ่มรสให้เรา เหนียวหนึบอร่อย นะคะ นี่คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะครู่นะคะ ครับ ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ดูค่ะ ในกระทะนี้เริ่มจะคนเราก็ใส่หอมโรยลงไป ให้เพิ่มสีสัน ให้น่ารับประทาน เดี๋ยวเราจะตักใส่ ภาชนะนะคะ โอ้โห น่ารับประทานมากเลยค่ะ ใส่พริกไทยลงไปค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Family Cherly เจอกันค่ะ